เจอกันอีกแล้วครับกับ Sport Timeline ประจำวันพุธที่ สามสิบ พฤศจิกายนครับสำหรับเมื่อวานครับ โอ้โหต้องบอกว่าครึ่งครึ่งครับ คนละครึ่งครับเมื่อวานครับเสียเต็มสองคู่ครับ ได้เต็มสองคู่ครับ สำหรับเมื่อวานที่ให้ไปครับสองคู่แรกครับเอกวาดอร์เสมอ ให้ไปที่ราคาเสมอครับเจอกับเซเนกัลแพ้ไป สองหนึ่ง ครับเสียไปเต็มๆครับคู่ที่สองครับกาตาร์เจ้าภาพเจอกับเนเธอร์แลนด์คู่นี้ให้เล่นสกอร์สูงครับสามลูกครับจบ สองศูนย์ ครับเสียเต็มครับ ต้องบอกว่าสองคู่เช้าครับโอ้โหเสียไปเต็มๆครับแต่ยังพอทนครับสองคู่ดึกครับ คู่ตีสองครับอังกฤษเจอกับเวลให้ต่ออังกฤษหนึ่งลูกครับคู่นี้กินเต็มๆครับ ส่วนอีกคู่นึงครับสหรัฐอเมริกาเจอกับอิหร่านคู่นี้ให้ต่อสหรัฐอเมริกาที่ครึ่งลูกครับเป็นสหรัฐอเมริกา ชนะไป หนึ่งศูนย์ ครับกินไปเต็มๆครับสำหรับ คู่นี้ครับสำหรับเมื่อวานครับต้องบอกว่าพอทนครับ ได้สองเสียสองครับวันนี้ครับกลับมาแก้ตัวใหม่ครับฟุตบอลโลกนัดสุดท้ายครับเหมือนเดิมครับวันนี้ครับเราจะได้รู้ครับว่าใครจะเข้ารอบต่อไปครับต้องบอกว่าสี่คู่ครับที่จะให้วันนี้ต้องบอกว่าสนุกเหลือเกินครับ โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เลยครับคู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติเดนมาร์กพบกับทีมชาติออสเตรเลียครับเป็นการลงเตะของกลุ่มดีครับนัดสุดท้ายแล้วครับคู่นี้เตะกันเวลาสี่ทุ่มตรงครับตามเวลาบ้านเราครับสำหรับเดนมาร์กครับอันดับสามของกลุ่มครับสองนัดที่ผ่านมามีหนึ่งคะแนนครับสำหรับออสเตรเลียครับสองนัดที่ผ่านมามีสามคะแนนครับ เรามาดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่เลยครับเดนมาร์กสองนัดที่ผ่านมาพวกเขาเสมอกับตูนิเซียมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับนัดล่าสุดพวกเขาแพ้ให้กับฝรั่งเศสไปสองประตูต่อหนึ่งสำหรับออสเตรเลียครับนัดแรกพวกเขาแพ้ให้กับฝรั่งเศสไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะตูนิเซียไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับคู่นี้ครับเคยเจอกันมาทั้งหมดสี่ครั้งครับเป็น ออสเตรเลียครับที่ชนะหนึ่งครั้งครับเดนมาร์กชนะสองครั้งครับเสมอกันไปหนึ่งครั้งครับสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นเดนมาร์กต่อหนึ่งลูกครับ อย่างเดียวครับที่เดนมาร์กอยากจะเข้ารอบวันนี้ต้องชนะสถานเดียวครับ ถึงจะเข้ารอบครับสำหรับออสเตรเลียครับพวกเขาครับ ขอแค่ผลเสมอครับจะทำให้พวกเขาเข้ารอบแน่นอนครับสำหรับออสเตรเลียครับสำหรับราคาวันนี้ครับเปิดมา เดนมาร์กต่อหนึ่งลูกครับโอ้โหจะต่อแพงไปไหนครับสำหรับคู่นี้ผมคิดว่าคู่นี้ครับเดนมาร์กครับต้องเปิดเกมรุกใส่ออสเตรเลียแน่นอนครับเพื่อหวังสามคะแนนให้ได้ครับเดนมาร์กครับถ้าจะให้พูดตรงๆครับเล่นเป็นทีมที่ เป็นต่อครับมักจะทำผลงานได้ไม่ดีครับแต่ถ้าเล่นเป็นทีม รองเมื่อไหร่ครับโอ้โหเล่นดีตลอดครับสำหรับเดนมาร์กครับพวกเขาครับมักเล่นเป็นทีมที่เล่นต่อเขาแบบนี้ครับเล่นทีมที่เป็นต่อมักจะยิงประตูได้น้อยมักจะยิงใครไม่เป็นครับออสเตรเลียเองก็เช่นกันครับพวกเขาครับ อย่างที่เราเห็นครับโอ้โหนัดแรกครับเป็นรองฝรั่งเศสแพ้ฝรั่งเศสมาเละครับแต่นัดที่สองพวกเขาแก้ตัวได้ครับชนะ ตูนิเซียมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับคู่นี้ผมมองนะครับ ออสเตรเลียครับน่าจะเอาอยู่ครับผมมองครับเดนมาร์กต่อแพงไปครับถ้าจะชนะผมมองนะครับไม่น่าจะขาดครับออสเตรเลียพวกเขาขอแค่ผลเสมอวันนี้แน่นอนครับพวกเขามาเล่นตั้งรับเต็มตัวแน่นอนครับสำหรับนัดนี้ผมมองนะครับออสเตรเลียถึงจะแพ้แต่แพ้ไม่ขาดครับสำหรับคู่แรกให้ยืนพื้นไปเลยครับที่ออสเตรเลียต่อหนึ่งลูกครับเราไปต่อกันคู่ที่สองนะครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติฝรั่งเศสเจอกับทีมชาติตูนิเซียคู่นี้เป็นการลงเตะของกลุ่มดีครับคู่นี้เตะกันสี่ทุ่มตรงครับ ตรงกับคู่แรกเลยครับสำหรับคู่นี้นัดสุดท้ายแล้วครับฝรั่งเศสพวกเขาครับ สองนัดที่ผ่านมามีหกคะแนนเต็มครับเข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับตูนิเซียครับวันนี้ครับอันดับสี่ของตารางคะแนนครับสองนัดมีหนึ่งคะแนนครับ ผลงานนัดที่ผ่านมาของฝรั่งเศสครับชนะมาได้ทั้งสองนัดครับชนะออสเตรเลียมา สี่หนึ่ง ชนะเดนมาร์กมาสองประตูต่อหนึ่งสำหรับตูนิเซียนัดแรกพวกเขาเสมอกับเดนมาร์กมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาแพ้ให้กับออสเตรเลียไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้เคยเจอกันมาทั้งหมด สามครั้งครับเป็น ฝรั่งเศสครับที่ชนะไปได้หนึ่งครั้งครับเสมอกันสองครั้งครับสำหรับราคาคู่นี้ครับเปิดมาเป็นฝรั่งเศสต่อหนึ่งลูกครับแน่นอนครับฝรั่งเศสพวกเขาเข้ารอบไปแล้ววันนี้พวกเขาจะใช้ตัวสำรองลงเล่นเป็นส่วนใหญ่ครับตัวผู้เล่นที่ไม่ได้ลงสองนัดแรกที่ผ่านมาครับให้ลงไปสัมผัสฟุตบอลโลกบ้างครับไหนๆก็มาแล้วครับโค้ชของพวกเขาน่าจะให้โอกาส ผู้เล่นตัวสำรองครับ สำหรับคู่นี้ผมมองครับราคาหนึ่งลูกผมมองฝรั่งเศสยังไงก็เหนือกว่าครับถึงจะใช้ตัวสำรองครับตุนิเซียครับพวกเขาครับสถานเดียวที่อยากจะเข้ารอบครับ ต้องชนะสถานเดียวครับโอ้โหต้องบอกมันเป็นอะไรที่ยากครับต้องมาเจอกับฝรั่งเศสแล้วต้องยิงให้ได้เยอะๆด้วยครับสำหรับ ตุนิเซียครับผมมองนะครับคู่นี้ครับ มันลุ้นยากครับตุนิเซียครับต้องยิงชนะฝรั่งเศสให้ได้เยอะๆแล้วต้องไปลุ้นคู่ออสเตรเลียเสมอกับ เดนมาร์กด้วยครับโอ้โหเงื่อนไขเยอะเหลือเกินครับแต่พวกเขาวันนี้ครับยังไงก็นัดสุดท้ายครับไม่มีอะไรเหลือแล้วครับ โอ้โหยังไงก็ต้องบุกอย่างเดียวครับสถานเดียวครับตุนิเซียครับ ด้วยสถานการณ์แบบนี้เข้าทางฝรั่งเศสแน่นอนครับโดนฝรั่งเศสสวน สวนแน่นอนครับผมมองนะครับคู่นี้ครับ คู่นี้ผมมองถึงแม้ฝรั่งเศสจะเข้ารอบไปแล้วต่อหนึ่งลูกแต่ผมยังคิดว่าตัวสำรองของพวกเขามีทีเด็ดพอที่จะจัดการตูนิเซียได้ครับอย่างน้อยๆครับตัวสำรองของพวกเขาอยากจะเล่นให้เข้าตาโค้ชเผื่อจะได้ลงเล่นรอบสองครับรอบน็อกเอาท์ครับ วันนี้พวกเขาโชว์แน่นอนครับฝรั่งเศสชนะแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ผมให้ไปที่ฝรั่งเศสต่อหนึ่งลูกครับเราไปต่อกันคู่ที่สามของวันนี้นะครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติอาร์เจนตินาเจอกับทีมชาติโปแลนด์ครับคู่นี้เป็นการลงเตะของกลุ่ม ซี ครับเตะกันเวลาตีสองตรงครับตามเวลาบ้านเราครับสำหรับผลงานที่ผ่านมาของอาร์เจนตินาพวกเขาแพ้ให้กับซาอุไปสองประตูต่อหนึ่งครับนัดล่าสุดพวกเขาชนะเม็กซิโกไปสองประตูต่อศูนย์ครับสำหรับ โปแลนด์ครับนัดแรกครับพวกเขาเสมอกับเม็กซิโกมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับนัดล่าสุดพวกเขาชนะซาอุดิอาระเบียไปสองประตูต่อศูนย์ครับสำหรับตารางคะแนนตอนนี้ครับโปแลนด์ครับนำเป็นที่หนึ่งของกลุ่มครับตามมาด้วยอาร์เจนตินานะครับที่จะเจอกันวันนี้ครับสำหรับคู่นี้ผมมองเลยครับ ถ้าใครชนะง่ายๆนะครับเข้ารอบเลยครับไม่ต้องไปสนใจอีกคู่หนึ่งแต่คู่นี้ครับโปแลนด์ครับจะได้เปรียบตรงที่ถ้าพวกเขาเสมอครับพวกเขาจะเข้ารอบเหมือนกันครับสำหรับวันนี้ผมมองนะครับ ค่อนข้างจะสูสีกันครับ การเจอกันนัดนี้ครับราคาเปิดมาเป็นอาร์เจนตินาครับต่อหนึ่งลูกผมมองว่าต่อแพงไปครับโอ้ โปแลนด์เองก็ใช่ย่อยครับสองนัดที่ผ่านมาพวกเขายังไม่แพ้ใครครับสำหรับโปแลนด์ครับวันนี้มาเจอกับอาร์เจนตินาที่ต้องชนะสถานเดียวครับเพื่อเข้ารอบต่อไปให้ได้ครับสำหรับอาร์เจนตินาครับถ้าชนะได้เข้ารอบไปเลยครับไม่ต้องสนใจผลอีกคู่หนึ่งครับสำหรับคู่นี้ผมมองนะครับโปแลนด์พวกเขามีทีเด็ดพอที่จะ สู้กับอาร์เจนตินาได้ครับสำหรับวันนี้ครับราคาพอเปิดมาโอ้โหอาร์เจนตินาต่อหนึ่งลูกครับต้องบอก โอ้โหมัน มันแพงไปครับโปแลนด์พวกเขาว่า อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ว่าพวกเขามีเกมรับและรอสวนกลับที่แน่นอนจริงๆครับพวกเขามีตัวที่เด็ดอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับที่ คอยที่จะปั่นป่วนเกมรับของ อาร์เจนตินาอาร์เจนตินาเองเราไม่ต้องพูดถึงครับสตาร์ดังเบอร์หนึ่งของเขาครับลีโอเนลเมสซี่ครับโอ้โหรวมกับตัวต้องบอกว่าตัวทำเกมตัวป้อนเกมอย่างโอ้โหดิมาเรียพวกนี้ครับไม่ต้องพูดถึงครับแต่ผมมองนะครับโปแลนด์พวกเขามีทีมเวิร์กที่ผมว่าดูดีครับมีเกมรับที่เหนียวแน่นครับสำหรับคู่นี้ครับ ถ้าอาร์เจนจะชนะผมมองแล้วครับอาจจะชนะไม่ขาดครับสำหรับคู่นี้ผมยังเชื่อใจโปแลนด์ครับน่าจะเอาอยู่ครับคู่นี้ครับชี้ไปเลยครับที่รองโปแลนด์หนึ่งลูกครับยังไงก็ไม่น่าจะพลาดครับสำหรับโปแลนด์ครับ เราไปต่อกันคู่ที่สี่ของวันนี้ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติเม็กซิโกเจอกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียครับเป็นการลงเตะของกลุ่ม C ครับเตะกันเวลาตีสองตรงตามเวลาบ้านเราครับสำหรับ เม็กซิโกครับอันดับบ๊วยของกลุ่มตอนนี้ครับสองนัดที่ผ่านมามีหนึ่งคะแนนครับซาอุดิอาระเบียครับสองนัดที่ผ่านมาพวกเขามีสามคะแนนครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับสำหรับผลงานที่ผ่านมาเลยครับเม็กซิโกอย่างที่เห็นครับอย่างที่เราเรารู้กันอยู่ครับสองนัดที่ผ่านมาครับนัดแรกพวกเขาเสมอกับโปแลนด์ไปศูนย์ศูนย์ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาแพ้ให้กับอาร์เจนตินาไปสองประตูต่อศูนย์ครับสำหรับซาอุครับนัดแรกครับ ช็อกโลกครับชนะอาร์เจนตินาไปสองประตูต่อหนึ่งครับสำหรับนัดที่ผ่านมาพวกเขาครับแพ้ให้กับโปแลนด์ไปสองประตูต่อศูนย์ครับราคาคู่นี้ครับเปิดมาเป็นเม็กซิโกต่อหนึ่งลูกครับ เม็กซิโกครับถ้าอยากเข้ารอบต้องชนะสถานเดียวเหมือนกันครับแล้วต้องไปลุ้น ให้คู่ อาร์เจนตินากับโปแลนด์ครับมีผลแพ้ผลชนะครับถ้าเสมอขึ้นมาคู่นั้นแล้วคู่นี้เสมอกันอีกโอ้โหหรือว่าเม็กซิโกชนะไปก็ต้องไปลุ้นลูกได้เสียกันอีกครับโอ้โหมันหลายชั้นหลายตอนอย่างนี้ครับเม็กซิโกครับพวกเขาต้องชนะให้ได้จำนวนประตูมากๆครับเนื่องจากผลประตูได้เสียตัวนี้พวกเขาติดลบสอง สองลูกครับเงื่อนไขของเม็กซิโกเยอะเยอะมากๆครับแต่เงื่อนไขของซาอุโอ้โหแค่ชนะ ก็เข้ารอบครับสำหรับซาอุดิอาระเบียวันนี้ครับถ้าพวกเขาเก็บสามคะแนนได้เข้ารอบแน่นอนครับซาอุดิอาระเบียครับตัวแทนจากทวีปเอเชียของเราครับ เม็กซิโกต้องชนะครับแก่กับราคาที่เปิดมาวันนี้เป็นเม็กซิโกต่อหนึ่งลูกผมมองว่าโอ้โหแพงไปครับผมว่าซาอุดิถึงจะแพ้แต่ไม่น่าจะแพ้ขาดพวกเขาทำให้เห็นแล้วครับซาอุดิอาระเบียครับพวกเขาต้องบอกว่า สู้กับอาร์เจนตินาได้สูสีครับสู้กับโปแลนด์ได้ได้ดีครับแต่พวกเขาดันไปเสียสองประตูในก็บอกเป็น เป็นการเสียประตูเพราะความยอดเยี่ยมของของนักเตะทีมตรงกันข้ามครับโอ้ บางทีครับโชคไม่เข้าข้างด้วยครับซาอุแต่ผมเชื่อเลยว่าว่าว่านัดนี้ครับซาอุน่าจะเอาอยู่ครับผมมองนะครับกับราคาหนึ่งลูกมันแพงไปครับผมคิดว่าซาอุไม่น่าแพ้ขาดครับโอเคครับสำหรับวันนี้ให้ไปทั้งหมด สี่คู่ครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังครับคู่แรกครับ ให้รองออสเตรเลียหนึ่งลูกครับคู่ที่สองครับให้ต่อฝรั่งเศสหนึ่งลูกครับคู่ที่สามครับให้รองโปแลนด์หนึ่งลูกครับคู่ที่สี่ให้ รองซาอุดิอาระเบียหนึ่งลูกครับสำหรับวันนี้ครับก่อนจากกันครับอย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับ Sport Timeline